สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับก็พบกันในวันอาทิตย์นะครับที่ 18 นะครับเดือนสิงหาคม 2567 นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้มาแค่เลขเด่นในรอบบ่ายนะครับพี่ๆเนาะเสียดายที่แนวทางในรอบเช้านั้นมาบ่ายหมดเลยนะครับพี่ๆก็ 61 ก็เน้นๆนะครับ เช้าผมให้ 0 กับ 6 นะครับ ผลที่ออก 081 กับ 59 นะครับพี่ๆเนาะก็เน้น 61 เข้ามา 81 นะครับ ก็หลุดไป รอบบ่ายให้ 0 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 116 กับ 64 ในรอบนี้ของเราก็เน้น 45 เนาะมา 460 ไม่มาใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 64 นะครับ มาแค่เลขเด่นเนาะนะครับ 61 เนี่ยผมเน้นรอบเช้านะครับมาออกเนี่ย ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มาแค่เลขเด่นนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันอาทิตย์นะครับเนาะ บินแรกของวันอาทิตย์ของเราวันนี้ <coughs> รอบเช้านะครับผมก็จะ ให้ไปที่ ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่0กับ 6 ได้ 0 กับ 6 รูดไปที่เลข 6 นะครับ รูดไปที่เลข 6 65 68 69 05 08 09 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 069 นะครับตามนี้นะครับผม ส่วน แนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 14 14 นะครับ 15 19 54 56 59 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 514 นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณแล้วเอามาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค หรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกับสวัสดีครับ